สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม เอติฮัด สเตเดี้ยม นะครับ ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมนะครับ ระหว่างนะครับ แมนซิตี้ นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิล นะครับ วันนี้ทางด้านของ ซิตี้ นั้นไม่มีทางด้านของ เควิน เดอะบอย แล้วก็ เอเดอร์สัน นะครับ เจ็บทั้งคู่นะครับ จะได้กลับมาอีกทีนู่นเลยนะครับ วันที่ สามสิบ มีนานะครับ ก็หลังเบรกทีมชาติไปนะครับ เอ่อ แล้ววันนี้ ซิตี้ เล่นในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยที่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง จริงๆแล้วนะ ไม่ ไม่ใช่แบบในรูปแบบนัดก่อนๆที่ ซิตี้ นั้นดันมิดฟิลด์ เออ ขอไปครับ เซนเตอร์ หนึ่ง คนขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางคู่กับทางด้านของโรดี้ ไม่ใช่แล้วครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้พลิกแพลงอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของแท็กติกของ ซิตี้ นะ เอ่อ ส่วนทางด้านของ นิวคาสเซิล นะครับ เอ่อ วันนี้พวกเขาไม่ได้เล่น สี่ สาม สาม เหมือนที่เคยแล้วนะครับ วันนี้ นิวคาสเซิล เล่นเป็น ห้า สาม สอง แต่ ห้า สาม สอง ของ นิวคาสเซิล วันนี้สำหรับผมแล้วนะ ผมคิดว่าทางด้านของ เอ็ดดี้ ฮาว ครับ ไม่มี ไม่มีตัวเลือกมากนะ เพราะว่าทางด้านของ ลิวาเมนโต แล้วก็ทางด้านของ คีรันทิปเปีย เจ็บทั้งคู่นะครับ จะกลับมาอีกทีก็วันที่ สามสิบ เหมือนกันนะครับ สามสิบ มีนานี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นแบ็คขวาของทางด้าน นิวคาสเซิล ไม่เหลือให้ใช้เลยครับ เลยต้อง เออ เลยต้องให้ทางด้านของ เจคอบ เมอร์ฟี่ ครับ ที่ปกติเล่นเป็นปีกขวานะ วันนี้ให้มายืนเป็นวิงแบ็กนะครับ แล้วใช้ สาม เซนเตอร์นะครับ ทั้ง รัสเซล ทั้งทางด้านของ ฟาเบนแชร์ แล้วก็ทางด้านของ บัตแมน เล่นร่วมกัน ส่วนวิงแบ็กซ้ายวันนี้นั่นก็เป็นหน้าที่ของแดนเบิร์น เรียกว่าเอาแน่นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนตรงกลาง สาม คนก็ปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นกิมมาไลส์ แล้วก็ทางด้านของวิลล็อก แล้วก็ทางด้านของลองซับ แล้วก็ใช้หน้าคู่ วันนี้ใช้หน้าคู่นะครับ เป็นทางด้านของกอร์ดอนกับอีซัก ใช้ความเร็วเข้าเล่นงานซิตี้นั่นแหละครับ กลับมาสู่ของซิตี้บ้างนะครับ ซิตี้ก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบธรรมชาติแล้วนะครับ เซนเตอร์ สอง คนคู่กลางวันนี้เป็นทางด้านของอาคันจียืนคู่กับทางด้านของรูเบนดิอาสครับ เอ่อ แบ็กซ้ายเป็นทางด้านของกาดิโอ แบ็กขวาเป็นทางด้านของไควอลเกอร์ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นทางด้านของโควาซิกยืนคู่กับทางด้านของโรดี้นะครับ เอ่อ ตรงกลางนะครับเล่น เอ่อ ต่ำกว่าทางด้านของ ฮาแลนด์นั่นก็คือทางด้านของโดกูยืนทางด้านซ้ายนะครับ ตรงกลางเป็นโฟเดน เอ่อ ส่วนทางด้านขวาเป็นซินบา นะครับ แล้วเกมของซิตี้วันนี้ตรงกลางครับ หุบเข้ามามากขึ้น หุบเข้ามาอยู่ตรงกลางมากขึ้น ปกติเราจะเห็นทางด้านของโดกูครับ ทางออกไปทางด้านซ้ายเลย ทางแบบทางไปรอเอาบอล แล้วพอได้บอลเนี่ยก็จะเริ่มกระชากเข้ามาข้างใน หนึ่ง ผมว่ามันใช้เวลาแล้วก็กินเวลาเกินไป แล้วก็ถูกคู่แข่งอะครับ ผมว่าดักทางได้ง่ายนะ ดักทางดักทางได้ง่ายเพราะอะไร เพราะเวลาเวลาเริ่มสตาร์ทจากจากริมเส้นนะครับ เดี๋ยวนี้คู่แข่งอ่ะไม่ได้ใช้คนต่อคนแล้วครับ อย่างน้อยมีสองคนขวางอยู่ หลบคนหนึ่งได้ก็ติดอีกคนหนึ่งเผลอๆเนี่ยมีมิดฟิลด์มาช่วยด้วยเป็นสามเล่นยากครับ แต่พอวันนี้ซิตี้ครับหุบเข้ามาอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นโฟเดนนะครับเบอร์นาร์โดซินบา และก็ทางด้านของโดกู วันนี้ครึ่งแรกครับโดกูเด่นมากครับ โดกูมีความเร็วครับมีความคล่อง ดังนั้นในพื้นที่สั้นๆ พื้นที่เล็กๆ ที่เล่นกันของซิตี้อ่ะผมว่ายอดเยี่ยมจริงๆ แล้วเกมทางด้านกว้างอะครับก็ให้ทางด้านของคายวอลเกอร์กับทางด้านของกาดิโอนะครับซ้ายและขวาเนี่ยเติมเกมขึ้นมาช่วย ไม่ไม่ต้องเป็นหน้าที่ของทางด้านทางด้านโดกู หรือแม้กระทั่งซินบาแล้วนะครับ คือเล่นเป็นระบบธรรมชาตินะครับไม่ได้พยายามที่จะ ถ่างออกมาแล้วก็ใช้มิดฟิลด์เข้ามาเล่นตรงกลาง หรือแม้กระทั่งแบ็กนะครับเข้ามาเล่นตรงกลางปกติจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ใช้เล่นตรงกลางเป็นหลัก แล้วเล่นได้ดีจริงๆ เวลาที่ทางด้านของนิวคาสเซิลตัดเกมได้ครับ เกมตรงกลางของซิตี้ก็จะไม่เสียรูปขบวนนักนะครับ เพราะสามารถที่จะตัดเกมได้เพราะว่ามีมิดฟิลด์เยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมว่าในเรื่องของเกมรับ ซิตี้ที่เสียประตูบ่อยๆผมว่าเวลาที่ดันขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยเทขึ้นไปเนี่ยเวลาเล่นเกมรับอ่ะมันมันมีอยู่แล้วครับที่โดนสวนกลับมาหรือจังหวะของคู่แข่งที่ดันขึ้นมา แนวรับของซิตี้ไม่ค่อยเหลือใครหรอกครับเหลือเต็มที่ก็คนสองคนสามคนมีรูเบนดีอาสบ้างนะครับแล้วก็มีแบ็กสองฝั่งที่เข้ามาหุบเข้ามาช่วยนะครับเพราะตรงกลางอย่างที่ผมบอกไปว่าเซนเตอร์หนึ่งคนเนี่ยจะต้องขึ้นไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับยืนคู่กับทางด้านของโรดี้ลงมาบางทีลงมาไม่ทันหรอกครับช่วยไม่ทัน วันนี้เล่นสี่คนผมว่าเกมรับของซิตี้ก็ดีขึ้นนะครับดูไม่ได้ดูไม่ได้หลวมเหมือนเหมือนนัดอื่นๆนะครับหรือเวลาที่เล่นเล่นบอลบิวอัพเกมหรือแม้กระทั่งจากแบ็คคืนกลับมาหลังมันก็ยังมีพื้นที่ให้กันให้การได้เล่นเหมือนกันนะครับก็ต้องชมนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยผมว่าโดกูเด่นมากนะครับของซิตี้นะจังหวะสั้นๆของเขาจังหวะที่ลากกระชากลากเลยไปแล้วใช้ความเร็วเนี่ยผมว่าเล่นงานทางด้านของนิวคาสเซิลได้ดีนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลครึ่งแรกนะครับโดนไปสองใบเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟาเบนแชร์กับทางด้านของรัสเซล ผมเห็นแล้วนะว่าเล่นยากจริงๆนะครับและซิตี้ก็มาออกนำเร็วนะครับในนาทีที่เอ่อสิบสาม จากจังหวะที่ผมเห็นซิตี้เนี่ยขึงเกมใส่ทางด้านของนิวคาสเซิลอยู่พักหนึ่งเลยนะ ช่วงสิบนาทีแรกของวันนี้เกมค่อนข้างเร็วครับอย่างที่บอกไปว่าทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้มาด้วยความอดทนจริงๆ คือถ้าวันนี้เราได้เห็นสถิติของเกมนะครับเห็นรูปแบบเอ่อขอไปครับเห็นสถิติของเกมเห็นผลสกอร์เนี่ยจะเห็นว่านิวคาสเซิลเนี่ยสู้ไม่ได้ คือสู้ไม่ได้ในเรื่องของสถิติก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าเกมที่เอ็ดดี้ฮาวตั้งใจมาเล่นน่ะผมว่าทำได้แต่ แต่มันขาดจริงๆนะมันขาดจังหวะนิดๆหน่อยๆบางทีมันก็พันแข้งพันขาไปนะครับวันนี้พันแข้งพันขาจริงๆมันเรามีจังหวะไหมมี มีจังหวะไหมมีนะครับสำหรับของนิวคาสเซิลนะครับกลับมาที่จังหวะของทางด้านเอ่อ ซิตี้ก่อนนะครับที่ได้ประตูนำไว้นะครับขึงขึงเกมใส่นิวคาสเซิลอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเบอร์นาร์โดซินบาได้ยิง ได้ยิงนะครับแล้วบอลเนี่ยไปฉลับลูกแรกเนี่ยฉลับทางด้านของเอ่อ ทางด้านของแดนเบิร์นเข้าไปนะครับย้อยข้ามไปนะครับหมดสิทธิ์สำหรับทางด้านของดูบาฟกานะครับซิตี้ออกนำเร็วนะครับเกมเหมือนจะง่ายแต่ไม่ได้ง่ายอันนี้ผมว่าเป็นจังหวะยิงครั้งแรกของซิตี้ด้วยซ้ำ และยิงด้วยขวาของของทางด้านเบอร์นาร์โดซินบาด้วยนะครับก็ อืมก็ก็พูดยากจริงๆแต่ว่า คนหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงวันนี้ของนิวคาสเซิลนั่นก็คือโจวิลล็อกผมว่าจังหวะของโจวิลล็อกที่ปิดพื้นที่ตรงของซินบาแล้ววันนี้ถ้าเป็นเบอร์นาร์โดซินบาที่ได้ยิงไปสองครั้งอ่ะผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขาเล่นเกมรับได้ไม่ดีพอ บีบเกมไม่ดีพอแล้วเบอร์นาร์โดซินบาก็เลยมีโอกาสมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็สอง สองประตู ฉลับหมดเลยนะประตูแรกเนี่ยฉลับทางด้านของแดนเบิร์นไปประตูที่สองนั้นของซินบานั้นก็ไปฉลับทางด้านของ บอตแมน ผมก็เห็นอยู่นะว่าทำไมดูบัฟก้าพุ่งแปลกๆทั้งสองลูกนะจังหวะแรกก็ข้ามไปนะครับจังหวะที่สองนั้นพุ่งไปแล้วบอลเนี่ย มันมันเข้าตรงกลางนะครับทางด้านที่ดูบัฟก้าเนี่ยพุ่งไปทางด้านขวามันก็เป็น คือคือถ้าจะบอกว่าวันนี้ทางด้านของซิตี้มีโชคอ่ะผมว่ามันก็ไม่ถูกขนาดนั้นนะครับเพราะว่า รูปแบบเกมที่ที่ที่ทำขึ้นมามันได้จังหวะยิงอยู่แล้ว คือคือคือสำหรับฟุตบอลนะผมว่าถ้าไม่ถ้าเอาเรื่องโชคหรืออะไรคือคุณเตะย้อนหลังแล้วลมก็พัดเข้าประตูอะไรอย่างนั้นนะผมถือว่าเป็นโชคแต่ว่าอะไรจังหวะอะไรแบบนี้ที่มันฉลับคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นการทำเกมขึ้นมาของของของทีมนั้นๆน่ะ อย่างอย่างจังหวะนี้มันก็คือการทำเกมขึ้นมาของซิตี้ครับคือใช้ฝีมือในการเล่นอยู่แล้วนะครับคือจะมาบอกว่าอุ้ยถ้าไม่มีโชคอะไรผมว่าไม่ใช่นะครับมันเป็นจังหวะของซิตี้ที่ทำได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะมีการฉลับไปแต่ว่านั่นคือการเล่น Open Play ที่ดีของซิตี้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าทางด้านของเอ่อ โจวิลล็อกถ้าทำได้ดีกว่านี้ถ้าตัวติดหรือแม้กระทั่งรู้ว่าพื้นที่ของเขามันอันตรายครับแล้วประกบชิดกว่านี้หรือใกล้กว่านี้หน่อยนึงอาจจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้หน่อยไหมนะครับมันเลยทำให้ทางด้านของแมนซิตี้มีโอกาสแล้วก็ได้ทั้งสองประตูมานะครับจากจังหวะฉลับทั้งสองประตูนะครับนาทีที่สิบสามแล้วก็ สามสิบเอ็ดนะครับก็ซิตี้ออกนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกถามว่าทางด้านของนิวคาสเซิลมีโอกาสไหมมี มีนะครับจากจังหวะที่ทางด้านของเจคอบมอร์ฟี่นะครับโยน cross เข้ามาให้กับทางด้านของแดนเบิร์นเนี่ยขึ้นแดนเบิร์นเนี่ยตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับหม่งตั้งตั้งใจหม่งตั้งมาสวยๆเลยนะครับให้กับทางด้านของอิซัก อิซักผมว่าก็ยิงดีแล้วนะเอียงตัว volley นะครับบอลเด้งพื้นด้วยนะ บอลเด้งพื้นหนึ่งจังหวะนะครับจังหวะนี้ผมว่าต้องชมออเตก้าของซิตี้ออเตก้าพุ่งไปผมว่าปฏิกิริยาว่องไวจริงๆนะครับบอลเนี่ยติดช่วงท่อนแขนซ้ายของเขานะครับบอลก็ออกหลังไปยอดเยี่ยมมากจริง ถ้าพูดถึงออเตก้าบ้างนะครับออเตก้าของซิตี้แตกต่างจากทางด้านของเอเดอร์สันยังไง ผมว่าออเตก้าไม่ค่อยหวงบอลเท่าไหร่ศาสตร์เป็นศาสตร์ครับจังหวะที่ถูกบีบถูก press เข้ามาเนี่ยออเตก้าสาดทิ้งเลย ไม่ไม่ได้หวงบอลไว้พยายามจะเล่นเหมือนกับที่เอเดอร์สันพยายามที่จะเล่น ผมว่ามันมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะไอเออเอเดอร์สันอ่ะผมว่าอาจจะเก่าเกมกว่านะครับแต่ออเตก้าเรียกว่ามาทางไหนไปทางนั้นถ้าถูกรู้สึกว่าถูกบีบเขาไม่สนเลยครับเขาไม่สนเลยเขาสาดไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยค่อยมาช่วยกันนะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเกมมันก็แล้วแต่ว่าทางด้านของกาดิโอล่าต้องการแบบไหนแล้วดูทางด้านสภาพร่างกายตอนนี้นะเอาสภาพร่างกายนะตอนนี้ผมว่าออเตก้าดีกว่าทางด้านของเอเดอร์สันแต่ฝีมือการเซฟหรืออะไรต่างๆอ่ะถ้าสภาพร่างกายเท่าๆกันน่ะผมว่ายังไงก็เป็นเอเดอร์สันนะครับที่ดีกว่าทางด้านของออเตก้าแต่จังหวะแบบนี้ออเตก้าเล่นดีด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับแมนซิตี้นะเพราะว่า นี่คือช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับที่ได้ผู้รักษาประตูมือสองแล้วฟอร์มดีแบบนี้ก็ ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็เป็นกลุ่มกำลังสำคัญให้กับแมนซิตี้นะครับกลับเข้าสู่เกมอย่างที่ผมบอกไปว่าทางหน้าของนิวคาสเซิลมีโอกาสไหมมีนะครับแต่ทำไม่ได้นี่แหละครับ ติดตรงนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้มันเล่นด้วยความอดทนจริงๆเล่นด้วยความอดทนแล้วก็รอรอจังหวะและรอโอกาสของตัวเองแต่ว่ามันน่าเสียดายถ้าลูกนั้นอิซักยิงเข้าไปเป็นหนึ่งประตูต่อสองอ่ะผมว่า นิวคาสเซิลก็จะค่อยๆเล่นไปเพื่อเอาประตูที่สองได้แต่พอทำไม่ได้นี่แหละครับ เอ่อก็จบครึ่งแรกไปก่อนนะครับโดยที่ทางด้านของเอ่อเอ่อจังหวะครึ่งแรกมีอีกจังหวะหนึ่งทางด้านของโดกูหลุดเข้าไป คนที่ให้จังหวะนี้ของทางด้านซิตี้นั่นก็คืออาคันจี้ครับ แล้วจ่ายด้วยซ้ายด้วยนะ จ่ายแล้วก็ให้ทางด้านของตัดหลังทางด้านของลาเซลไปแล้วก็ใช้ speed นะครับวิ่งตีคู่กันไป นะครับแล้วก็เป็นโดกูนะครับที่เร็วกว่านะมัน เนี่ยจังหวะอะไรแบบนี้ผมว่ามันมันก็เป็นจังหวะที่ดีของซิตี้เหมือนกันแต่ว่าทางเดลคาสเซิลผมว่าก็ยังจัดการกับจังหวะแบบนี้ได้ดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะของเจเรมี่โดกูจริงๆนะครับยึกยึกยักยักแล้วก็เชื่อมกับทางด้านของโฟเดนผมว่าโฟเดนวันนี้ คือถ้าใครอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนนัดผ่านๆที่ผ่านมาแต่ผมรู้สึกว่าตำแหน่งที่กวาร์ดิโอล่าให้เขาเล่นวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางอ่ะเป็นคนเชื่อม เชื่อมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโดกูซินบานะครับแล้วก็ที่สำคัญเชื่อมกับฮาแลนด์ครับ วันนี้โอกาสของฮาแลนด์ในการที่สัมผัสบอลอ่ะผมว่ามากกว่าทุกๆนัดที่ผ่านมาด้วยซ้ำ นะครับมีจังหวะกระชากเข้าไปได้ยิงบ้างนะครับหรือมีจังหวะได้เล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยผมว่ามากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีนะที่ผมรู้สึกว่าการขยับเกมขึ้นมาของกวาร์ดิโอล่าทำได้ดีครับแล้วก็ยอดเยี่ยมขอชมเชยนะส่วนทางด้านของฟิลโฟเดนมีโอกาสได้โชว์ไหมมีช่วงครึ่งหลังก็มี มีจังหวะที่เขาไขว้บอลเข้าไปนะครับหรือมีจังหวะไขว้บอลเล่นกับทางด้านของเจเรมี่โดกูสวยๆก็มีครับมีนะครับทำได้ดีเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ประตูก็ตามนะแต่ว่าผมว่า ทำได้ดีนะครับจังหวะออกบอลจังหวะให้บอลของเขาถ้าเกิดหลุดเข้าไปสักครั้งหนึ่งแล้วได้ประตูขึ้นมาผมว่าก็เป็นความยอดเยี่ยมของซิตี้เหมือนกันนะครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์วันนี้ดูเกร็งๆเหมือนกันนะครับพยายามแล้วนะครับพยายามแล้วนะแต่ว่าโอกาสเขาไม่ได้มีมากอย่างที่บอกไปวันนี้เจอสามเซนเตอร์ของทางด้านนิวคาสเซิลไปก็เรียกว่าข้างในมันแน่นจริงๆนะครับแล้วมิดฟิลด์ของ ซิตี้ก็ทำได้ดี นะครับเล่นครึ่งหลังมาอย่างที่ผมบอกไปว่ามีจังหวะที่ของซิตี้เกือบได้โอกาสประตูที่สามเหมือนกันนะครับจากจังหวะที่ทางด้านของโดกูเนี่ยเล่นชิ่งกับทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับฟิลโฟเดนไขว้หลังให้บอลไป โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับไขว้เข้าไปแล้วก็เป็นทางด้านของโดกูนะที่เลือกยิงด้วยซ้ายแปลแปรบอลเข้าไปนะแต่บอลเนี่ยมันไปติดมือทางด้านของดูบัฟกาติดเซฟออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลก็ไม่รอแล้วนะครับในช่วงนาทีที่หกสิบเปลี่ยนถึงสี่ผู้เล่นเลยนะเปลี่ยนสี่คนเลยนะวันนี้ทางด้านของกอร์ดอนผมรู้สึกว่าร่างกายอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับของนิวคาสเซิลนะครับเปลี่ยนสี่คนนะครับลงมาเกมเหมือนจะดีขึ้นนะครับนิวคาสเซิลมีโอกาสเหมือนกันนะครับจังหวะที่ทางด้านของอิซักได้บอลตรงกลางนั่นแหละครับแล้วก็มันมันมันเหมือนมันเหมือนมันพันแข้งพันขานิดนึงก่อนที่จะกระชากไปแล้วมันหมดหมดมุมที่จะยิงแล้วนะครับจังหวะนั้นก็น่าเสียดายของนิวคาสเซิลอีกจังหวะหนึ่งก็เป็นทางด้านของอิซักที่ทำได้ดีแล้วไหลบอลเนี่ยมาให้กับทางด้านของแดนเบิร์นโล่งๆแล้วนะแต่แดนเบิร์นเลือกที่จะแตะหนึ่งจังหวะแล้วก็เหมือนจะส่งให้เพื่อนแต่ว่าทางด้านของผมคิดว่า จังหวะนั้นมันล้ำหน้าไปแล้วนะครับเพื่อนก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยเดินย้อนกลับลงมามันก็น่าเสียดายสำหรับนิวคาสเซิลเหมือนกันที่หลายๆจังหวะอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้นิวคาสเซิลเล่นด้วยความอดทนจังหวะที่เขาควรที่จะได้ประตูผมว่าควรต้องทำให้ได้ แต่พอไม่ได้ครับหลังจากที่มีโอกาสเหล่านี้ ทางด้านของแมนซิตี้โชว์เขี้ยวเลยครับเล่นเข้มเลยเรียกว่าค่อยๆเคาะบอลเลยครับครองบอลไว้กับตัวเลยครับดึงเอาเวลา ดึงเล่นเวลาใส่ทางด้านของนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลครับต้องการเอาบอลมาเล่นยิ่ง press เข้าใส่ทางด้านของซิตี้เท่าไหร่แรงของเขาก็ยิ่งหมดเร็วขึ้น ครึ่งหลังนะครับทางด้านของเอ่อนิวคาสเซิลครับขึ้นมา press ใส่ทางด้านของนิวคาสเซิลสูงมาก พยายามแกะแล้วพยายาม press ทุกคนแล้วแต่นิวคาสเออขอไปครับซิตี้ยังคงแก้ออกมาได้แล้วแก้สวยๆมีไหมมีจังหวะที่โควาซิชนะครับแก้ตรงกลางออกมาแล้วกระชากผ่านมาก่อนที่จะให้บอลไปกับทางด้านของฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ กระชากเข้าไปได้ยิงเหมือนกันนะครับกระชากเข้าไปได้ยิงแต่ว่าบอลเนี่ยมันออกทางด้านข้างไปก็น่าเสียดายถ้าประตูนั้นถ้าฮาแลนด์ยิงเข้าไปจะสวยมากๆเหมือนกันนะครับก็เล่นไปแบบนี้จนกระทั่ง ซิตี้เล่นเคี่ยวจนกระทั่งหมดเวลาครับแล้วฝนก็ค่อนข้างตกหนักเหมือนกันนะครับมันก็ทำให้เกมเนี่ยมัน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 ดูช้าลงเพราะบอลเนี่ยมันไม่ได้ไหลลื่นแล้วนะครับก็น่าเสียดายสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้นะผมว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้ทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวผมว่าสำหรับแผนการเล่นเลยนะเตรียมทีมมาดีครับ เตรียมทีมมาสู้กับซิตี้ด้วยความอดทนจริงๆแต่ว่าจังหวะที่เขาควรจะได้ประตูมันทำไม่ได้เอง นะครับมันติดนิดๆหน่อยๆมันมันติดนิดๆหน่อยๆจริงๆนะไอ้จังหวะที่อิซักมันขลุกขลิกกับบอลมันมันติดเท้าเข้าไปหน่อยนึงนะครับมันก็เลยไม่ได้ยิงหรือแม้กระทั่งจังหวะที่เขาได้วอลเล่ใส่ทางด้านของออเตกาก็ติดเซฟอีกนะครับหรือแม้กระทั่งจังหวะที่แดนเบิร์นควรจะได้ลองส่องดูบ้างครับก็ดันไปแตะบอลนะครับอย่างนั้นอ่ะมันมันก็เลยทำให้นิวคาสเซิลวันนี้ไม่ได้มีโอกาสตีไข่แตกนะผมว่าถ้าเป็นหนึ่งประตูต่อสองอ่ะเกมน่าจะสนุกกว่านี้นะครับส่วนทางด้านของซิตี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆหลังจากที่กาเดียล่าปรับเกมมาผมว่าซิตี้น่ากลัวขึ้นจริงๆไอ้จังหวะที่พยายามที่จะคลองบอลออกไปแล้วบางทีถูกตัดบอลถูกตัดเกมมาได้แล้วสวนกลับขึ้นมาเนี่ยผมว่าน้อยลงน้อยลงจริงๆนะแล้ววันนี้ถึงจะสวนมาได้แนวรับของซิตี้ยังอยู่พร้อมหน้ากันนะครับเซนเตอร์สองคนช่วยกันได้ดีทั้งอาคันจี้กับทางด้านของรูเบนดิอาส การเล่นง่ายๆแบบนี้ของทางด้านซิตี้เป็นข้อดีของพวกเขาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่มันไม่ overload เกินไปแล้วก็ใช้ความเร็วของโดกูได้ดีจริงๆโดกูโฟเดนสองคนนี้มีความเร็วแล้วเล่นคู่กัน ยอดเยี่ยมจริงนะครับตรงกลางแล้วเกมรุกอะผมว่าวันนี้เกมรุกดีนะครับใช้จังหวะไม่ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องค่อยๆเคาะบอลไปเคาะบอลมานะครับมีจังหวะ overlap ยกข้ามกองหลังไปก็มีแต่ว่ามันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นแต่ถ้าได้เดอะบอยกลับมาแล้วเป็นคนออกบอลเหล่านี้ ผมว่าน่าสนใจ ผมว่าน่าสนใจจริงๆนะถ้าเป็นถ้าเล่นแบบนี้แล้วมีเดอะบอยเนี่ยมาออกบอลน่ะ โอ้โหผมว่าซิตี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของแจ็คกิลิสวันนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะผมคิดว่าช่วงท้ายอาจจะได้เห็นแจ็คกิลิสแต่วันนี้ก็เป็นโอกาสของออสการ์บ๊อบไปผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความพร้อมจริงๆนั่นแหละนะครับปีนี้เป็นปีที่ผมว่าแจ็คกิลิสพอได้ลงก็มีอาการบาดเจ็บบ้างนู่นนั่นนี่ไปนะครับส่วนการให้สัมภาษณ์ของกาเดียล่าก็พูดถึงแจ็คเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะนานแล้วนะครับว่าทีมก็ทีมเดิมนะครับบรรยากาศก็เหมือนเดิมผู้จัดการทีมก็คนเดิมนะครับรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่แจ็คกิลิสยังไม่ได้พร้อมให้เขาขนาดนั้นนะครับเขาไม่สามารถที่จะรอจนแจ็คกิลิสกลับมาเป็นแจ็คคนเดิมได้นะครับก็ต้องกระตุ้นตัวตัวของแจ็คเองว่าต้องเรียกฟอร์มการเล่นหรือในระหว่างซ้อมให้กลับมาเป็นแจ็คคนเดิมให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็ยังไงแจ็คกิลิสก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับสำหรับซิตี้นะก็ต้องรอว่าแจ็คกิลิสจะพร้อมเมื่อไหร่นะครับก็ว่ากันไปนะครับรอบต่อไปก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าทางด้านของซิตี้นั้นจะเข้าไปพบกับใครนะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะวันนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับยอดเยี่ยมมากนะครับและซิตี้นะครับยังมีเกมสำคัญก็นู่นเลยนะครับจะกลับมาเล่นกับอาร์เซนอลนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็เกมสำคัญในปีนี้ที่เหลืออยู่ของซิตี้นะ ผมว่าเกมสำคัญสำคัญในพรีเมียร์ลีกเนี่ยวันที่พบกับอาร์เซนอลแล้วก็วันที่ไปเยือนสเปอร์นี่แหละครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกเอะใจเหมือนกันนั่นก็คือวันที่เล่นกับแอสตันวิลล่าแต่ว่าวันที่เล่นกับแอสตันวิลล่าครับพวกเขาได้เล่นในบ้าน ก็อาจจะได้ไม่น่าหนักใจเท่ากับวันที่ต้องไปเยือนสเปอร์ นัดนั้นก็อาจจะมี มีความน่ากังวล มีความน่าเป็นห่วงอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ในเรื่องของ UEFA Champions League นะครับ ทางด้านของ City จะเล่นกับทางด้านของ Real Madrid และเลกที่สองครับ วันที่ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะครับ วันที่ สิบแปด เมษาจะเล่นเอ่อ ยูเอฟ่า Champions League เนี่ยนัดที่ สอง กับทางด้านของเอ่อ Real Madrid นะครับ และวันที่ ยี่สิบ จะต้องเล่นเกมพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของสเปอร์ ผมว่า สอง นัดนี้แหละมีความสำคัญนะครับเพราะถ้าเลกแรกนะครับใน UEFA Champions League นะครับซิตี้บุกไปทำผลงานได้ดี และวันที่กลับมาเล่นในบ้านผมว่ามันอาจจะได้ผ่อนเกมของทางด้านซิตี้ลงนะครับ และก็ต้องไปเยือนทางด้านของสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยแหละผมว่าช่วงนี้แหละครับมันก็จะมีผลกับซิตี้เหมือนกันในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆของแมนซิตี้นะครับ แต่วันนี้พวกเขาเล่นได้ดีจริง แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ และก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และสามารถเป็นกำลังใจให้กันด้วยการสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการกด Super Thanks ให้กับผมได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ